สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ ทางช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Everest รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะคะ แต่คันนี้บวกแพ็กเกจเพิ่มขึ้นไป 58,000 บาทนะคะ ราคาจัดจำหน่ายสุทธิจะอยู่ที่ 1,542,000 บาทนะคะ รวมแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแพ็กเกจที่บวกเพิ่มขึ้นมา 58,000 บาท ลูกค้าได้อะไรมาบ้างนะคะ ได้กล้อง 360 องศารอบคันนะคะ ได้ ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบ Stop and Go นะคะ ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุม ให้รถอยู่ในช่องทางการเดินรถนะคะ แล้วก็ระบบป้องกัน รถเมื่อออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะคะ อัปเกรดเป็น 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้มีออปชั่นพิเศษเพิ่มมามากมายเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับแพ็กเกจที่บวกเพิ่มขึ้นมา 58,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่า Everest Sport คันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับไฟหรี่แบบ LED ให้กับลูกค้าถึง 3 ดวงนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นไฟสีขาวหรือสีส้มนะคะ แล้วก็แจ้งได้ว่าจะให้เดินไฟหรือไม่เดินไฟก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงด้านบนตัวนี้นะคะ ติดอักษรคำว่า Everest เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ที่ฝากระโปรงด้านหน้าให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ไฟของเขานะคะ จะเป็นไฟแบบ multi-reflector แบบ LED นะคะ ให้ลำแสงเป็นสีขาวมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวนี้หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นไฟ C cam นะคะ ตัวนี้ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้พิเศษสุดเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง victor นะคะ ตัวนี้ ครอบเข้าไปที่หน้ารถนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำการเปลี่ยนหรือยกหน้าออกแต่อย่างใดนะคะ แค่ครอบลงไปเฉยๆนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าอีก 4 จุดเลยนะคะ ตัวนี้พอใส่ชุดแต่ง victor เข้าไปนะคะทำให้รถดูเด่นมีมิติดูหรูหรามากยิ่งขึ้นน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านข้างของเขานะคะมาพร้อมกับคิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเป็นสีดำเงานะคะตัวนี้แล้วก็ล้อของเขานะคะเป็นล้อขนาด20 นิ้วนะคะคุมโทนด้วยสีดำเงานะคะมาพร้อมกับซีรีส์ยาง 255/55R20 นะคะตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะตัวนี้เป็นเบรก ABS ทั้ง4ล้อนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นโช้คของเขาเป็นแบบ monotube นะคะตัวนี้แล้วก็แก้มข้างของเขานะคะสีเทากาไฟมาพร้อมกับโลโก้คำว่าเทอร์โบนะคะพร้อมกับครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะคะกระจกมองข้างสีดำเงาขนาดใหญ่พร้อมกับไฟเลี้ยวขนาดใหญ่นะคะตัวนี้ เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวจะทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะคะกล้องด้านข้างมีมาให้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องสว่างด้านข้างนะคะตัวนี้เวลาลูกค้าเปิดประตูขึ้นลงรถนะคะจะมีไฟส่องสว่างให้กับลูกค้าด้านข้างนะคะ มือเปิดขนาดใหญ่สีดำเงานะคะพร้อมกับ ครอบ เบ้ามือนะคะตัวนี้ป้องกันรอยเล็บ คุณสุภาพสตรีนะคะราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำนะคะคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ 40-60 แล้วแต่ความชอบได้เลย อะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะคะบ่งบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะตัวนี้แล้วก็บันไดข้างขนาดใหญ่สีดำพร้อมกับแถบกันลื่นนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันเลยดีกว่านะคะว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษมาบ้างนะคะตัวนี้ ด้านบนนะคะสปอยเลอร์นะคะตัวนี้ <coughs> มาพร้อมกับไฟเบรกแบบ LED ดวงที่3นะคะ ฟิล์มด้านหลังติดให้ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังโลโก้ฟอร์ดนะคะตัวนี้อักษรอะคริลิกตรงกลางคำว่าเอเวอเรสต์นะคะแล้วก็ไฟท้ายดีไซน์สปอร์ตนะคะตัวนี้แล้วก็ ด้านล่างนะคะตัวนี้มาพร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะเวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะจะมีภาพโชว์ที่หน้าจอด้านหน้านะคะทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังอีก4จุดทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยและก็แม่นยำเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะเป็นชุดแต่ง victor อีกเช่นกันนะคะตัวนี้พร้อมกับท่อคู่นะคะตัวนี้ทำให้รถดูเด่นดูมิติดูหรูมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ทำให้รถน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นเลยนะคะฝาท้ายของเขานะคะตัวนี้สามารถ เตะ เปิดได้ที่ท้ายรถก็ได้นะคะเปิดจากรีโมทก็ได้นะคะตัวนี้ใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่านะคะว่า ตัวเอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ตคันนี้น่าใช้ขนาดไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะมาชมภายในกันเลยนะคะ ภายในของเขานะคะจะดีไซน์คุมโทนด้วยสีดำเลยนะคะจะดูสปอร์ตดูหรูมากเลยนะคะหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด8นิ้วนะคะพวงมาลัยมาพร้อมกับกลุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะตัวนี้หน้าจอตรงกลางขนาด12นิ้วนะคะมาพร้อมกับ แอร์อัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะคะแล้วก็ระบบชาร์จแบบไร้สายนะคะรองรับ Android Auto Apple CarPlay เบรกมือไฟฟ้านะคะเบาะหนังดีไซน์สปอร์ตนะคะตัวนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะตัวนี้เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะราคาไม่แพงนะคะตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ รถครอบครัวนะคะ ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะหน่อยฝากเบอร์โทรและก็ ID Line ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยต้องขอฝากเจ้าตัวเอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตคันนี้ไว้ให้กับลูกค้าทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้หน่อยฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ